ฉันลืมกุญแจห้องไว้ที่พี่คิตตี้ก็เลยเข้าห้องไม่ได้อ่ะ ขอเข้ามารอในห้องคุณหน่อยแล้วกันนะ นี่ดีนะเนี่ยที่ปรินซิลิเนี่ยเขาใช้ระบบคีย์การ์ดด้วยอ่ะ ไม่งั้นฉันคงขึ้นมาถึงที่นี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยคุณ เอานี่คุณ นี่ตกลงเนี่ยนี่มันห้องผมหรือห้องคุณกันแน่เนี่ย
คุณดูสินี่มาแล้วมาแล้ว
อะไร วิละครคุณนี่ <laughs> เวลาคุณอยู่ในทีวีหน้าบานกันนะ ก็ดูสิพูดจริงๆนั่นนะ
ปากอย่างคุณที่เข้าไปอยู่ในทีวีก็ยื่นถึงคนดูแล้วเหมือนกัน
วินี่ คุณหาว่าผมปากหมาเหรอ โหหน้าบาน
ปากหมา
หน้าบาน
ปากหมา
หน้าบานหน้าบานหน้าบาน
ปากหมาปากหมา หมา พี่คิตตี้ถึงแล้วเหรอคะ ปินจะไปเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ จะโดนหมากัดอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไปนะคะ
โห หน้าบาน
พบคอนโดปรินซิลิพร้อมเฟอร์นิเจอร์หรู โซนพหลโยธิน 37 ราชปรารภนราธิวาส เพียงล้านกว่าๆมีนาคมนี้ 026176900
ใหญ่กว่าตัวจริงตั้งเยอะ เฮ้ย
บ้าทะลึ่ง
อะไรลูก
คุณเหนียว